ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลแมนยูพบนิวคาสเซิลวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูไนเต็ดปะทะนิวคาสเซิลเวลา สามนาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง สนามโอลด์แทฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ด รูเบน อาโมริมตกที่นั่งลำบากพ่าย สอง เกมรวดไม่พอยังไร้ สอง กองกลางติดโทษแบนทั้งบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันทีมที่โดนไล่ออก และมาเนลอูการ์เต้สะสมครบ ห้า ใบเหลืองจากเกมออกไปแพ้วูฟตัวเจ็บที่เหลือหน้าเดิมๆอย่างวิกเตอร์ลินเดเลิฟ เมสันเมาท์และลุคชอ การจะทัพเมื่อไร้เงากัปตันบรูโน่คาดว่าคริสเตียนเอริกเซนจะได้เสียบตำแหน่งหน้าซ้ายช่วยอามัดเดียโลและตัวเป้าราสมุสฮอยลุน ส่วนแดนกลางวางกาเซมิโร่ออกสตาร์ทคู่กับค็อบบี้ไมนูในแนวรับ มัตไทเดลิกลุ้นสวนทางกับลิสโดมาติเนส นิวคาสเซิล เอ็ดดี้ ฮาวจะได้ติโน่ ลิฟราเมนโตหายป่วยคืนตำแหน่งแบ็คขวาแทนที่จอมเก๋าเครันทริปเปีย นอกนั้นไม่มีตัวเจ็บรายเดิมๆทั้งสเวนบอตแมน เอมิลคราฟ จามาลลาเซล นิกโป๊ป และคาลัมวิลสัน การจัดทัพจากชุดที่เปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่า สาม เม็ด นอกเหนือแบ็คขวาคงปรับได้แค่แนวรุกดรอปเจคอบเมอร์ฟี่ สวนทางฮาวิบานช่วยงานแอนโทนีกอร์ดอน และหอกฮอตอเล็กซานเดอร์อีซัก ยิงแล้ว สิบสอง ใน สิบเก้า เกมลงสนามฤดูกาลนี้ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม แมนยูไนเต็ด สาม สี่ สาม อันเดโอนาน่า เลนี่โยโร แฮร์รี่ แม็กควาย มัตไทเดลิก นุแซมาซาอุย ค็อบบี้ ไมนู กาเซมิโร่ ดิโก้ ดาโล อามัดเดียโล ลาสมุทฮอยลุน คริสเตียน เอริกเซน นิวคาสเซิล สี่ สาม สาม มาติน ดูบัฟกา ติโน่ ลิฟลาเมนโต ฟาเบียนแชร์ แดนเบิร์น ลูอิส ฮอล บูโน่ กิมาไรส์ ซานโดโตนาลี โชลินตอน แอนโทนี กอร์ดอน อเล็กซานเดอร์ อีซัก ฮาวิบานส์ ความน่าจะเป็นของเกม ผีแดงพิงฝาสุดๆ ไม่ลงตัวทั้งระบบ และวิธีการเล่นของนักเตะ แต่อย่างไรได้เล่นในบ้านด้วยสถิติที่ยังเหนือกว่า เชื่อว่างานนี้มีลุ้นฮึดแบ่งแต้มกับสาลิกาดง แบบมีสกอร์ได้ก่อนเจออีกสองศึกหนักทั้งแดงเดือดและ เอฟ เอ คัพดวลปืนใหญ่ ผลการแข่งขันที่คาดแมนเต็ดเสมอนิวคาสเซิล สองต่อสอง ฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวคนดังระบุรูเบน อาโมริม กุนซือแมนยูตัดสินใจลอยแพนักเตะรายแรกออกจากทีมแล้ว แต่ไม่ใช่มาคัส แรชฟอร์ด แมนยูไนเต็ดในยุคของอโมริมสร้างผลงานย่ำแย่อย่างหนักด้วยการแพ้ สาม นัดรวดติดต่อกันในทุกรายการ และรั้งอันดับ สิบสี่ ของตารางพรีเมียร์ลีกอย่างน่าช็อก จากสถานการณ์ดังกล่าวเชื่อว่าผีแดงจะมีการเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะเดือนหน้า โดยเฉพาะการโละขุนพลที่ไม่อยู่ในแผนของกุนซือโปรตุเกส โดยโรมาโน่เผยว่าคริสเตียน เอริกเซนเป็นชื่อแรกที่จะต้องอำลาโอลด์แทฟฟอร์ด เนื่องจากเขากำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ และจะไม่ได้รับสัญญาใหม่อย่างแน่นอนและที่สำคัญดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กวัย สามสิบสอง ปีไม่อยู่ในโพสิบเอ็ด คนแรกของอโมริม และได้รับความสนใจจากเรอัลเบติสสโมสรในลาลิกา นอกจากเอริกเซนที่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัวในปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว โรมาโน่ระบุว่าวิกเตอร์ลินเดเลิฟปราการหลังทีมชาติสวีเดนเป็นอีกรายที่อยู่ในข่ายถูกอโมริมลอยแพหลังจากเขารับใช้ผีแดงมานาน แปด ปี กระนั้นก็ดียังไม่ชัดเจนว่าเอริกเซนจะย้ายทีมในเดือนหน้าหรือในช่วงซัมเมอร์ เนื่องจากเบติสน่าจะหวังเซ็นสัญญากับอดีตดาวเตะทีมสเปอร์และอินเตอร์มิลานแบบฟรีๆมากกว่า อีกทั้งเขามีค่าแรงสัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ แมนยูไนเต็ดตัดสินใจเป็นการภายในแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญากับมิดฟิลด์เดนิสซึ่งจะย้ายออกไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ แต่ข้อเสนอที่ดีสามารถทำให้เรื่องราวเปลี่ยนแปลงได้กับการได้เห็นเขาย้ายออกไปในเดือนมกราคม โรมาโน่เผยเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เรอัลเบติสกระหายเซ็นสัญญากับเอริกเซนในช่วงซัมเมอร์ แต่พวกเขายังตกลงสัญญากับทั้งสโมสรและนักเตะไม่ได้ทั้งนี้เอริกเซนลงเล่นให้แมนเต็ดไปทั้งสิ้น แปดสิบแปด นัดแบ่งเป็น สิบหก นัดในทุกรายการของซีซั่นนี้ เพื่อความสำเร็จ อามัด ดิอัลโลรับตอนนี้สุดสุขเล่นให้แมนยู อามัด ดิอัลโลปีกจอมพลิ้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจตอนนี้ตนมีความสุขมากๆที่พัฒนาฟอร์มการเล่นได้อย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ที่รูเบน อาโมริมเข้ามากุมบังเหียนทัพปีศาจแดง สตาร์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ยกระดับฝีเท้าของตนเองขึ้นมาจนกลายเป็นแข้งกระดูกสันหลังของทีมในยุคอาโมริม โดยเขาลงเล่นไปแล้ว สิบ เกมพร้อมกับซัดไป สอง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จนตอนนี้ดิอัลโลเป็นผู้เล่นที่ทีมขาดไม่ได้เลยดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปียอมรับว่าตอนนี้เป็นช่วงที่มีความสุขมากๆกับฟอร์มการเล่นของตนเอง ใช่เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เพราะตอนนี้ผมได้ลงเล่นเยอะมาก จริงๆแล้วผมก็เป็นแบบนี้มาตลอด แต่บางทีช่วงนี้ผมได้ลงเล่นมากขึ้นและมีความมั่นใจ แต่ตอนนี้ผมมีความสุขที่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง และผมก็อยากสู้เพื่อสโมสร เพื่อทีมและเพื่อผู้จัดการทีม ทุกคนที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผม และให้โอกาสผมได้ลงเล่นกับสโมสรนี้ผมอยากแสดงให้เห็นว่าผมสามารถเล่นเพื่อสโมสรนี้ได้ ผมฝันที่จะประสบความสำเร็จให้มากที่สุดเพื่อสโมสรนี้ นั่นคือเหตุผลที่ผมอยู่ที่นี่ ผมอยากสู้เพื่อตราสโมสรนี้ และคอยดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต ดิอัลโลร่ายยาว สื่อผู้ดีออกมาเผยว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ไม่ได้วางตัวมาคัส แรชฟอร์ดเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพตามที่มีข่าวลือเชื่อมโยงระหว่างคลับไก่กับดาวยิงอินโทรเวิร์ตในช่วงที่ผ่านมาโอกาสลงสนามของแรชฟอร์ดลดลงไปอย่างมาก จนถึงขั้นไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมแมนเต็ดเลยนับตั้งแต่รูเบน อาโมริมเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชและดูเหมือนว่าการแยกทางกันระหว่างทั้งสองฝ่ายดูจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วในตอนนี้ รายงานข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วระบุว่าท็อตแนมเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจคว้าตัวนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ไปร่วมทีมร่วมกับยูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิก ขณะที่แอนปอสเตโคกลูได้ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาหลีกเลี่ยงการพูดถึงดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ว่าเป็นผู้เล่นของแมนเต็ดเมื่อถูกถามถึงข่าวเชื่อมโยงในการย้ายทีมทางด้านเจแฮร์ริสผู้สื่อข่าวจาก The Athletic ได้ยืนยันแล้วว่าท็อตแนมจะมองหาผู้เล่นแนวรุกคนใหม่มาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่จะถึงนี้อย่างไรก็ตามนักข่าวรายนี้เผยว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่แรชฟอร์ดจะอยู่ในรายชื่อผู้เล่นที่สเปอร์ต้องการตัวเนื่องจากพวกเขาต้องการตัวผู้เล่นที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบสาม ปีแฮร์ริสยังกล่าวเสริมว่าสัญญามูลค่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ของแรชฟอร์ดจะเป็นอุปสรรคต่อท็อตแนมเช่นกันพร้อมทั้งชี้ให้เห็นด้วยว่าผู้เล่นของแมนเต็ดรายนี้ชอบเล่นทางฝั่งซ้ายมากกว่าซึ่งเป็นตำแหน่งที่พวกเขามีซนเฮืองมิน ติโมแวร์เนอร์และวิลสันโอโดแบร์เป็นตัวเลือกอยู่แล้ว ผีสนใจแฟร์บรุกเกนมือหนึ่งแทนโอนาน่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจบาร์ตแฟร์บรุกเคนผู้รักษาประตูทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนซันเดย์มิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมองหาผู้รักษาประตูทางเลือกใหม่สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เพราะไม่ประทับใจผลงานของมือหนึ่งคนปัจจุบันอันเดโอนาน่าที่โชว์ฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้โอนาน่าอนาคตสั่นคลอนหลังโชว์ฟอร์มไม่น่าประทับใจในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า และยิ่งหนักขึ้นภายหลังการมาของรูเบนอโมริมทำให้แมนเต็ดเริ่มมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เอาไว้บ้างแล้วตามรายงานระบุว่าแฟร์บุคเคนโชว์ฝีมือเตะตาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของไบรตันตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วและกลายเป็นมือหนึ่งทีม และกลายเป็นมือหนึ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์คนปัจจุบันด้วยแฟร์บุคเกนวัย ยี่สิบสอง ปีเจ้าของส่วนสูง หกฟุต สี่ นิ้วหรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรย้ายจากอันเดอร์เลชมาร่วมทีมไบรตันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เซ็นสัญญาระยะยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด คาดว่าค่าตัวไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะรอทุ่มเงินในช่วงตลาดซัมเมอร์มากกว่าเดือนมกราคม ปูดผีเตรียมปลดหัวหน้าแมวมองนายประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมปลดโทนี่โคตันพ้นจากตำแหน่งหัวหน้าแมวมองผู้รักษาประตูตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่ารูเบนอโมริมไม่ประทับใจทั้งอันเดโอนาน่าและอัลไตบายินดีหลังก่อความผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง สำหรับโคตันเป็นทีมงานของแมนยูไนเต็ดมายาวนานโดยเดิมทีทำงานเป็นโค้ชผู้รักษาประตูตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึง สองพันเจ็ด ปีศาจแดงมีปัญหาในการรับมือจากลูกตั้งเตะในฤดูกาลนี้และโดนทำประตูจากสถานการณ์ดังกล่าวถึง หก ลูกจาก เจ็ด เกมหลังสุดเลยทีเดียว แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวสนใจผู้รักษาประตูคนใหม่เพื่อกดดันโอนาน่าและหากบายินดีย้ายทีมโดยมีบาร์ตแฟร์บุคเคนจากไบรตันและเซอร์เนอร์ลัมเมนส์จากรอยัลอันเวิร์ปที่ถูกพูดถึงในช่วงหลัง ดานิเอเล่ เดรอสซี่ ตำนานนักเตะของโรม่าเผยว่า เคยมีโอกาสได้คุยกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเรื่องย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันหก ในระหว่างคุยกับ Overlap Podcast เกี่ยวกับช่วงเวลาสมัยเป็นนักเตะเดรอสซี่ชื่นชมปีศาจแดงอย่างมาก พร้อมเผยว่าเกือบจะได้มีโอกาสไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังมีโอกาสคุยกับป๋าที่สนามบินผมติดตามฟุตบอลอังกฤษมาตั้งแต่เด็กแล้วเดรอสซี่กล่าวในระหว่างคุยกับแกรี่เนวิล รอยคีน เจมี่คาราเกอร์ และเอียนไรท์ผมติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านิดหน่อย ผมสนใจรอยคีนและสิ่งที่คุณสร้างไว้ผมชอบมันมากๆ ผมเกือบจะได้ย้ายมาเล่นในอังกฤษมันเป็นตัวเลือกแรกถ้าผมย้ายออกจากโรม มันไม่เกิดขึ้น มันคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับผมผมมีโอกาสไปเล่นกับทีมอื่นบ้างเหมือนกัน แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่ผมมองว่าเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในอังกฤษ ขณะเดียวกันเดรอสซี่พูดถึงเรื่องที่มาเซโล ลิปปี้เทรนเนอร์ทีมชาติอิตาลีซึ่งเป็นโค้ชที่ตัวเองยำเกรงพาเขาไปคุยกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันที่สนามบินเมื่อปี สองพันหก ในระหว่างเดินทางเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่เยอรมัน ในปี สองพันหก ตอนที่อยู่ในสนามบินระหว่างฟุตบอลโลกและมาเซโล ลิปปี้ก็โทรหาผม ผมไปที่นั่นผมกลัวเขาแล้วเขาก็เปิดประตูพาผมเข้าไปในห้องเล็กๆแล้วก็ได้เจอเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอยู่ที่นั่นเขาบินจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อดูฟุตบอลโลกลิปปี้บอกว่านายต้องไปที่นั่นผมรู้สึกประหม่าเพราะเขาเพราะลิปปี้เขาน่ากลัว เป็นช่วงเวลาสั้นๆราวสามนาทีไม่มีอะไรซีเรียสแต่ผมอยากจะพูดว่าได้ผมต้องการไปเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากตอนผมยังเด็ก อย่างไรก็ตามสุดท้ายการย้ายทีมไม่เกิดขึ้นและแมนเต็ดก็ไปคว้าไมเคิลคาริกจากสเปอร์ร่วมทีมและเดรอสซี่ก็อยู่ในชุดที่ทีมโดนถล่มยับ หนึ่งต่อเจ็ด ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย พวกเขาตัดสินใจถูกแล้วเพราะคาริกเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาเคยดวลกับเขามา สามถึงสี่ ครั้งและบางครั้งมันก็เป็นหายนะสำหรับเราเลยเราแพ้ เจ็ดต่อหนึ่ง สามต่อศูนย์ ผมยังยิงประตูได้ในเกมแพ้ เจ็ดต่อหนึ่ง แต่สำหรับเราแล้วมันน่าอายมาก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ